มาแล้ว ทอดปลากระพง น้ำพริกกะปิ แตงนะครับ นี่ที่เด็ดของเรา พระเอกของเรา ต้มหน่อไม้พี่น้อง ต้มหน่อไม้หน่อใหญ่ๆ นะครับผม ได้มาสองหน่อ จัดการต้มเลยครับผม เห็นไหมครับ กินกับน้ำพริกกะปิ ไปแซ่บๆ กันเด้อครับ
สวัสดีค่ะ พบพ้อกับช่อง LuiNee กินแซ่บในต่างแดนพี่น้อง มื้อนี้ได้น้ำพริกกะปิมาสู่พี่น้องครับผม มีแตงครับผม พระเอกของเขาต้มหน่อไม้มาเป็นถาดเลยฮะ โอ้ หน่อไม้หน่อใหญ่ที่เอาลงให้เบิ่งนะครับผม นางเอกของเราก็คือ ทอดปลาครับ ทอดปลากระพง ทอดทั้งหัวทั้งหางเลยฮะ ฮู้บ่ว่า LuiNee สิกินกับหยัง กับข้าวเหนียวนะฮะ <coughs> ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเจ้าไม่ต้องครับผม เล่นข้าวเหนียวเลย อยากกินก็ข้าวเหนียว ถามว่าจะเข้ากันไหม มันก็คงจะอาจจะเข้ากันแหละ แต่ก็แล้วแต่คนจะชอบนะฮะ นี่ จ้ำจุ่มเลยครับ กับต้มหน่อไม้ฮ้อนๆ พี่น้อง จืดบ่ล่ะ ขมหน่อยนึงพี่น้อง ในการครับ เกี่ยวกับปีเฮา ขลุกๆ อีกเลย แตงต้องมาสับด้วยพี่น้องเนอะ กันเลยครับ สองอัน หวาน สมอยากครับ ไม่ได้กินโดนละ น้ำพริกกะปิกับต้มหน่อไม้ กับปลาทอดนะฮะ หน่อไม้ แกงก็แซ่บเด้อพี่น้องเนาะ ครับ กินได้ ต้มแบบนี้เลย บ่ครับ เปลือกกันนะขนาด บอกว่าน้ำกินน้ำครับผม สุดๆ ที่สำคัญ กินข้าวเหนียว แจ่วกะปิ กับเผ็ด หน่อไม้กับเผ็ดด้วยพี่น้อง ครับผม มื้อนั้นร้านก็แกงกินครับ แต่สมัยเป็นเด็กน้อย ไปหาครับ หาแล้วมาต้ม กินกับแจ่วน้ำปลา กินกับแจ่วปลาแดกบอง แซ่บ เห็นบ่ ตั้งสับใหญ่ๆ จังซี่นะครับ ต้มแบบ คือแต่พ่อแต่แม่เพิ่นให้กินนะครับผม บ้านเฮาเพิ่นสิต้มเป็นหน่อนะครับเนาะ อันนี้ต้องแบ่งครึ่งครับ เพราะว่ามันหน่อใหญ่ แล้วมันจะบ่จืด ครับ มันไม่หลุดออก เปลือกนะ เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็จะแซ่บอยู่นะครับ อร่อย จับมา ว้าว ข้าวเบิดเป็นติ๊บ กินกับข้าวเหนียวก็ยังบ่บกอยู่พี่น้อง ถ้ากับข้าวเจ้าอะ หมดไปแล้ว ลงถ้วยฮะ หมดละ ถ้าต้มรวมก็จะจืดๆครับ รสชาติต้มขมอำลำได้ไหม สมใจอยาก ปลามันนี่คายบ่ออกมั้งครับ ขอดึงหน่อยนะ ดึง เห็นไหม สามารถแบบอย่างนี้เลย ฟินมาก แซ่บหลาย แตง ข้าวเหนียว จ้ำน้ำพริกกะปิ น้ำพริกถ้วยเดียวเอาอยู่พี่น้องเอ้ย เผ็ด เผ็ดแล้วครับ คักขนาด ต้มหน่อไม้กับกะปิ เข้ากันมาก น้ำมันพรายก็มา สองหน่อ หน่อใหญ่ๆ ครับผม บ่เบิดดอกครับ โอเคพี่น้อง น้องหอมบังอิ่มนะครับผม เหมือนเดิม กินบ่เบิดแบบใด เว้าบ่สุภาพใด ว่ากันพี่น้องเด้อ ขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบาย